คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เป็นการทารุณกรรมสัตว์แต่อย่างใด เด็กที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ EP ล่าสุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพาทุกคนนะครับที่ชื่นชอบในการแคมปิ้งและก็ตกปลาไปด้วยนะวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะครับอยู่ใกล้กรุงนี่เองนะครับไม่ไกลนะครับสำหรับที่นี่นะเป็นคาเฟ่ที่สามารถแคมปิ้งตกปลาได้นะครับก็คือเพลินทีนะครับเป็นคาเฟ่เพลินทีนะครับอยู่ใกล้กรุงมากๆเลยสำหรับที่นี่นะครับที่นี่นะครับจะมีพื้นที่ให้เรากางเต็นท์หรือว่าแคมปิ้งได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ เป็นริมคลองเป็นริมอ่างเก็บน้ำแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะแต่ผมมาวันนี้ก็จะเป็นการพักผ่อน 2 วันกับอีก 1 คืนนะครับผมมาถึงที่คาเฟ่แล้วก็ประมาณครึ่งวันนะที่นี่เขาให้เข้าเช็คอินได้ประมาณบ่าย 2 โมงนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยมาเนาะ ก็เป็นคิดค่าหัวในการกางเต็นท์ก็ประมาณ หัวละ200นะครับหัวละ200นะครับ ต่อท่านนะครับสำหรับใครที่เอาเต็นท์มานะครับสำหรับตกปลานะครับก็จะได้เต็นท์ละ1คันนะครับแต่ถ้า ลงเพิ่มเขาก็จะคิดคันละ100 บาทนะครับปลาออกได้หมดนะที่นี่ปลาเยอะมากๆเลยนะผมเข้ามาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ ก็มีปลาขึ้นน้ำเยอะมากสำหรับสายตกปลานะส่วนสายแคมปิ้งเดี๋ยวผมพาไปดูพื้นที่ด้านในนะครับส่วนลานข้างหน้านะที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับสามารถนั่งได้นะที่นี่นะครับเป็นคาเฟ่นั่งได้นะก็จะมีพวกชากาแฟหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆแล้วก็อาหารด้วยนะครับที่นี่เขามีอาหารจำหน่ายด้วยนะเดี๋ยวเราไปชมด้านในนะครับส่วนโซนด้านนอกก็จะเป็นโซนนั่งชิลๆนะครับส่วนด้านในก็จะเป็นพื้นที่กางเต็นท์เดี๋ยวเราไปชมด้านในกัน ส่วนพื้นที่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำก่อนเลย ไปดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับจะมีทั้งหมด2ห้อง2ห้องนะครับห้องน้ำเดี๋ยวเราเข้าไปดู นี่ส่วนใครที่มาก็ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถสำหรับคนที่มาแคมป์นะครับ ส่วนห้องน้ำก็จะอยู่มุมนี้นะครับมุมอาบน้ำก็จะอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ พื้นที่ตรงนี้กางเต็นท์ได้หมดเลยนะมุมกางเต็นท์ได้หมดเลยนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ ก็สามารถกางเต็นท์ได้เข้ามาจับจองได้นะครับพื้นที่นะครับเขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์ คนจะเยอะนะแต่วันนี้ผมมาในวันศุกร์จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสามารถตกปลาได้หมดเลยนะพื้นที่ตรงนี้นะปลาขึ้นน้ำดีมากๆเลยสำหรับใครที่เป็นสายตกปลา วันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันว่าวันนี้ผมจะได้ปลาหรือเปล่าผมเอามา2คันเองโอเคครับเดี๋ยวไปชมด้านในกันพื้นที่กางเต็นท์ด้านใน มีพวกน้าๆสายตกปลานะที่มีแหนะครับในการตกปลาพวกกีฬาตกปลา ปลา สำหรับภาพใหม่ที่ผมลงนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ตัวแรกคันแรกนะครับ มื้อค่ำนะครับ ตอนนี้ ยุงเยอะมากนะที่นี่บอก <laughs> ยุงกัดเจ็บจริงๆ แต่เราก็ไม่ย่อท้อนะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงมานะครับ เราเพิ่งได้ปลา2ตัวนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ จะเข้า2 ทุ่มแล้ว ที่นี่ถือว่าบรรยากาศดีเลยนะครับ ละแวกใกล้เคียงเนี่ยคือบรรยากาศดี แต่วันนี้แปลกครับไม่มีลมนะ ไม่มีลมเลยบรรยากาศวันนี้ วันที่ผมมาไม่มีลมเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ คิดซะว่าเรามาพักผ่อนนะครับ ก็ปลาเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าพรุ่งนี้ ผมจะได้ปลาอีกหรือเปล่านะครับ ค่ำกันครับ นี่ผมออกไปซื้อตัว ต้มแซ่บมาจากข้างนอกนะครับ ส่วนตัวนี้ผมสั่งที่นี่นะ เป็นข้าวหมูทอดผัดผงกะหรี่ นะครับ เมนูง่ายๆครับ เรามาแคมป์ กินง่ายๆ สั่งที่นี่เมนูหนึ่ง ไปซื้อข้างนอกมาเมนูหนึ่งผมไม่ได้ทำอะไรเลย ถั่ว อันนี้เป็นถั่วรส ไอ้ พ่วงข้างเขาเอามาขายนะครับ ถั่วรสพ่วงข้าง 20 บาท โอ้โห เม็ดเต็มเลย ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ อีกยาวไกล ว้ายอากาศเย็น เช้ามาหมอกลงหนาตึ๊บ มดขึ้นเหยื่อแล้ว โหมดมาจากไหนวะเนี่ย ครึ่งวันต้องโดนบ้างแหละ โหโดนแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย มันมีแต่ได้มันมีแต่ไซส์เนี่ยน่าจะโดนแต่เมื่อคืนนะ มีแต่ตะกกไซส์เล็กไง ตะโกก โกกแล้วเนี่ยตะเพียน กินย้อนนี่ก็ตะเพียน เฮ้ยนี่ตะเพียนไซส์ฝ่ามือครับ ไซส์สวยเลย ตัวนี้หางแดงตัวใหญ่ เช้าของวันครับ เปิดหัวได้ตะเพียน ตัวกำลังสวย นี่ครับตะเพียนครับตะเพียนนะครับตัวแรกของเช้าวันนี้ โอ้หลังจากที่เราตื่นมาแต่เช้านะครับ ก็ต้องไปหากาแฟกินปลาไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมพาไปดูคาเฟ่ช่วงเช้าของเขานะครับ ว่ามีเมนูอะไรกันบ้าง นะครับ อันนี้คือส่วนของคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคาเฟ่ด้านในเดี๋ยวผมไปสั่งกาแฟกินดีกว่า ส่วนด้านในนะครับ นี่มีเหยื่อตกปลาขายด้วยนะ เขามีเหยื่อตกปลา มีข้าวสาร มีขนมปังนะครับ มีเสื่อ มีไฟให้บริการนะครับ ให้เช่าได้นะครับ ช่วงเช้าๆอากาศดีมากเลยนะทุกคนตรงนี้นะครับ แดดยังไม่ออกนะครับ ช่วงเช้า เดี๋ยวมันนั่งจิบกาแฟกันชิลๆนะสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ ส่วนผมตกปลาต่อครับ เราไปที่ตกปลาเราต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมสั่งกาแฟเขาทิ้งไว้แล้ว เดี๋ยวเขาไปส่งให้เราที่เต็นท์นะครับ คือผลงานนะครับ วันหนึ่งนะครับที่ตกปลา เพราะว่าวันตอนเช้าเราตกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ ก็ได้ปลามา 3-4 ตัว นะครับ เป็นปลาตะโกกับปลาตะเพียนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การแคมปิ้งตกปลานะครับ